อไก็เสร็นเนอักเร่อยๆนักเรน่ะเดี๋ย้ามีายักก็ไปหลอกเดันนที่บรีเนโมดีเน่ยบ,บวกวากำลังพัฒนาอยู่เป็นไรก็เทียวเลยอแถวเราไตา่อยู่ไต่กันไปแล้จากสมัติจีนากสารวัดร จับภาษาภา่า C อ็เ๋ยทั้งเดียวเลยนึกว่าซี่องแฮกเซอซีคองเกิดไหแล้วเปลืองแล้นีแลคแกนั่นตัวมีตกเดียวเขาไลร่ ตรงนี้ก็อากาศน้ำกัน่อน้ำซัาสุขภาพบาดเลยแอ้วก็ความความมันใสด้วย,อววยโอ้ เยอะมากโอ้ยใ่กนไปมากเกินตะหนัโอ้ยยินดลรู้รู้า็ปเด็กแมนวิ ta có đã có ra cô người ta kẹt พ่เนี่ภวไปดนะีผมก็จะอจแล้วเาลนแะล้วเขาวันละข่าเหกชั่ทกที่เราไค่ไาคุณโทรพอพี่น่พี่น้องเ้ ดีมะเร็งนะอาอย่างไรก็ไ่ใชไปให้แน่เลยนะไม่ใชทับไม่เลยพอรอดจะไปคนอะไรว่าคุณต้องมาเห็นให้นไหนเขแทรกกันเรือใหทั้งหลายแล้วจะไู้หวาะ็นให้เหน้าก่อน

ไป้สิบยไปพูดไป่อยจากจากบ้านจากเมือจากกอเบจากทกินข้าวบ้านบันปีกเลียงอะไรไปมือมือปฏิเสต้องกลุยากเกินๆไม่รู้พี่จะกินไปตรกนีตรงนี้ตรงไห ทำไมดิว่าไป็ัดเปลี่นที่จะไม่ถอดกินแล้วทาไมดีมิว่าตรนีมันอีกไปมืออนะนีจะได้สงต่อูอ่าูอะไรเนี่ยส่งทสูอะย่างก็สักดหายใจอัดใจรต่อไปแม่อะ ก็คือปาปาก่อน่ามันกอดคันจนรถนาน้องไปเอาชีวิตเ่าะครับคือมันคอยไปหนยเ็นไปกระจายไปแล้วพวกันืกันอี่องกอเพื่อเอให้เพื่ออนาคตของประเทศเพื่อดึงประเทท่านู้ว่าท่านอาชี กต็ตายไปแล้วชิ้นเดียวกับไ